ขอโทษนะคะ
พี่มายาพี่มายายินดี
ไปไปไป โอเคไหมคะ
นะคะพี่ชื่ออะไรนะ
พี่งานพี่งานโอเคโอเค
พี่จำไปแล้วก็ดีนะคะ โอเค
มาสัมภาษณ์กัน
โอเคจ้าขออนุญาตสัมภาษณ์ต่อ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ตรงกลางเลย
ขอบคุณนะคะ
เอาเริ่มมาทุกคนมา
ไปนะ
โอ้ตื่นเต้น
ถามเลยใช่ไหม
ไปนะ
อ่ะเป็นสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่จอง
ถามช้าๆ
พรีเซนเตอร์งาน
ความรู้สึกครับความรู้สึกที่ได้เป็นพรีเซนเตอ
ความรู้สึกกับงานพรีเซนเตอร์
ร์ครับ
รู้รู้สึกโอ้ดีมากครับใจฟูมากครับ
อ่า อะไรล่ะครับ
วันนี้สนุกมากเลยขอบคุณที่มิโซซ่าให้โอกาสแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
มาเจอแฟนคลับเยอะๆเป็นไงฮะความใจฟูขนาดไหนฮะ
จริงจริง ขอบคุณที่ ให้เรามีความสุขครับ ขอบคุณมากครับมาที่นี่
จริงๆไม่รู้ต้องทำยังไงแต่จริงๆขอบคุณ หัวใจลึกๆรู้สึก
ยังไงที่เราตั้งชื่อให้เครื่อง
เครื่องดื่มเป็นเป็นมิโซ
มิโซ อ่ารู้สึกยังไง
ใช่ครับ
พูดคำว่ามิโซครั้งแรก
อ๋อ อะไรนะครับ
Why you say
How do you feel that uh, miso
okay, okay.
Uh.
is actually named it by you and then because because you say it's wrong and then now you get it the presenter.
อ่าผมไม่ค่อยรู้ แบบนี้แต่ อาจจะจำยังไงครับเวลามิโซแปลว่าเกาหลีอิ่มเร็วอากาศจำยังไงเร็วผมพูดมิโซมิโซเร็ว เป็นมิโซครับ
อย่างพอได้กินครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงครับ
อ๋อ
กินครั้งแรก
มีแรงเยอะครับ
มีแรง
แล้ว ก็กินเยอะๆได้ครับเพราะว่าบอกว่า น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์กินเยอะๆ
ปกติไปเที่ยวก็กินมิโซอยู่แล้ว
ช่วงนี้กินเยอะครับเพราะว่าเวลาไปเที่ยวเราต้องใช้แรงเยอะๆเร็วปกติ ไม่แรงเยอะไม่มีแรงเยอะแบบนี้แต่จริงๆช่วยเยอะๆได้ครับ
มันช่วย boost up energy เหรอฮะ
อ๋อใช่ครับ
อย่างมันมีสองสีเราชอบกินสีไหนครับ
สีเหลืองครับ
เพราะว่า
เพราะว่า สีชมพูสีแดง
สีแดงอะไรก็ได้
สีแดงก็อร่อยเหมือนกันแต่ผมอันนี้ ไม่รู้รสชาติซานิกันกับ original รสชาติ original ครับ
พูดครับ
อ่าคนละสี สีชมพูเป็นยังไงฮะ
สีสีแดง
สีสีชมพูรสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติเป็นสดชื่นครับ
อ่า
เหมือนสตรอเบอรี่หรือแตงโมรู้สึกนิดหน่อยได้ครับ
รสชาติผลไม้แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ให้ให้ฝากไหมอ่ะฝากหน่อยฮะให้
ฝาก
แฟนๆหน่อย
เชิญชวนแฟนๆดื่ม
ชวนดื่มมิโซ
ครับ
เชิญชวนแฟนๆดื่มมิโซ
อ่า
อร่อยยังไงให้แฟนๆมาดื่มกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
สดชื่นด้วยกันครับ
ครับมีถ้ากี้มีมีแรงเยอะจ้ามีแรงเยอะครับครับ
โอเค
วันนี้รู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ด้อมใจฟูมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้
จริงประทับใจครับไม่รู้พูดยังไงแต่จริงๆขอบคุณมากๆครับ
เรารู้ไหมฮะว่าในเมืองไทยเราดังมาก มีคนชื่นคุณชื่นชอบเรามาก
เราไม่เคยคิดทุกคนชอบเราแบบนี้แต่จริงๆขอบคุณมากครับ
รู้ไหมฮะว่าเขาชอบเราด้วยความเป็นธรรมชาติของเรา
อ่า
เรียวเรียว
เรียว
เรียวเรียวเรียว
เออ
พี่พี่จองรู้หรือยังคะว่าตัวเองดังเหมือนดาราแล้ว เหมือนดารา
เหมือนดาราซุปต
อ่าไม่ไม่ใช่ครับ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 
ตา
วันนี้ตื่นเต้นไหมครับที่แบบเจอกับกล้องเยอะๆสื่อมวลชนแบบนี้ตื่นเต้นมากขนาดไหนฮะ
มากๆครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่แบบว่ามาอยู่เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
แปลให้หน่อยแปลให้หน่อย
อะไรนะคะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมากับเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
ยังไงนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา
ที่เขามาที่เขาอยู่เมืองไทยอ่ะเขาเป็นยังไงบ้าง
How do you feel since you here in Thailand? What do you feel? What What you feel about Thailand?
อ่าเวลาไปเที่ยวเหรอ
ใช่ใช่
อาหารอร่อย
อ๋อเร็วผมเวลาไปเที่ยวเจอคนไทยบ่อยๆใช่ไหมครับทุกคนช่วยเราเร็วอ๋อจริงๆใจดีมากรู้สึกเร็วผมมีความสุขมากครับ
เร็วเราไปเที่ยวทั่วไทยบ่อยๆแต่ถ้าพูดจริงไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกอันตรายแบบนี้ขอบคุณมากครับ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่เรารู้สึกเราเราได้เป็นพลังบวกให้กับคนไทยคนไทยเห็นเรายิ้มได้อะไรประมาณนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างที่เห็น
How you feel because it's uh, Thai people feeling that whatever you go is a very positive, you know.
ครับ
Uh, how do you feel about this?
I'm sorry.
ต้องพูดอย่างไรแต่
อืม
ขอบคุณมากครับมีความสุขครับจริงครับ
อยากอยากบอกรักอะไรคนไทยไหมคะ ที่รักเราขนาดนี้ ที่มอบความรักให้เราขนาดนี้ค่ะอยากบอกอะไร
อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆไหมครับ
แฟนๆไหม
อ่าพูดอะไรกับแฟนๆอ่า
พูดอะไรกับแฟน
อ๋ จริงๆขอบคุณที่ให้โอกาสเรามาที่นี่ครับจริงๆขอบคุณที่ทุกคน มากๆครับ
ประประคันเลยล่ะครับ
ครับ
อยาก
พูดกับ แฟนๆใช่ไหมครับ อ๋อ อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆครับ
ประทับใจอะไรเมืองไทยมากที่สุด
ประทับใจที่สุดในเมืองไทยเหรอครับแต่ทุกอย่างประทับใจครับจริงครับ ครับ
พี่จอง
ประทับใจอะไรคะ
ปกติเวลาไปเที่ยวทุกที่สนุกสนุกเร็วมีความสุขครับอ๋อ
อยากอยากทำงานในวงการบันเทิงบ้างไหมครับ อย่างเช่นเล่นละครเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากเล่นละคร
ตอนนี้อยากให้
ถ้าพูดจริงอยากโฟกัส YouTube แล้วผม เพลงแค่แบบนี้ครับ
อย่างอย่างพี่จองเนี่ยบอกว่าอยากร้องเพลงแต่คัลแลนบอกว่ายังไงคะ
อ่า
อ่าเราไป
อ่า
ยังไงคะคัลแลนจะทำเพลงให้พี่จองไหม
อ่าวันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
วันหนึ่งทำเพลงด้วยกันนะแต่ทำเพลงไทยโอเคไหม
ได้ได้ได้ชอบชอบมาก
sample ได้ไหมคะพี่จอง
sample sample sample
sample
เพลงไทยเพลงไทย
โอ้โอ้ ผมต้องพยายามก็ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอ insert ก่อนครับขอ insert ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
เปิดกล้องวิดีโอนิดนึงนะคะ มองมองมองกล้องไปบายใส่กล้อง
โอ้ครับ
มือให้กล้องหน่อยจ้า
bye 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 พี่จอง
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
อ้าว
พี่จอง
พี่จองคัลแลนทางนี้ค่ะทุกคนสองคนหนึ่งสองสามตัวแทนเหรอคะ
อ่ะพี่จองพี่จองไฮแลนด์ take photo
ครับ
อ่ะหัวใจหัวใจหัวใจ
เอาเดี๋ยวอีกทีค่ะ
มีความสุข happy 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 อ้าย
จองพี่จองคัลแลนกล้องพี่ออฟเองกล้องพี่ออฟเองพี่ออฟเองเออห้องข่าวบันเทิงพี่ออฟเองเออเก่งมาก
อ่ะพี่จองพี่จองคัลแลนทางนี้ดิ photo please โอเคโอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะไอ้พี่ค่ะพี่จองโอเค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 
พี่จอง
ไอ้ดอกค่ะ
พี่จองพี่จองสายตาสายตา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ไปค่ะ
นี่ตีได้สัก
ตีกระจูนลายมาก